เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่ สาม พร้อมปรับเปลี่ยนเงื่อนไขยืดหยุ่น ให้ใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นทั้งร้านค้าและก็ภาคประชาชนสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ในส่วนของเงื่อนไขในการปรับหลักเกณฑ์ผ่อนปลนในเรื่องของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ จะมีการปรับหลักเกณฑ์ในการถอนเงินสดเนี่ยได้ง่ายขึ้นจากเดิมต้องรอใช้จ่ายในรอบที่สอง แล้วก็มีการขยายขอบเขตของร้านค้าสามารถถอนเงินสดได้เลย นอกเหนือจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีด้วยเพื่อที่จะเพิ่มความคล่องตัวในการนำเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนภาคประชาชนค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และสถานะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ สาม รอตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ของทางภาครัฐด้วยนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในการใช้จ่ายให้สะดวกมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน แต่ยังคงเป็นการใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการเติมเงินเข้าสู่ระบบดิจิทัลวอลเล็ตไม่สามารถใช้เป็นเงินสดแลกเป็นเงินสด แล้วก็ถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ในกลุ่มที่ใช้จ่ายในส่วนของภาคประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ มีแนวโน้มจะกำหนดพื้นที่ในการใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมลงทะเบียนไว้ระดับอำเภอตามทะเบียนบ้านก็กลับไปใช้จ่ายตามนั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดรอแถลงอีกครั้งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลังค่ะ ส่วนกำหนดในการจ่ายเงินจ่ายในไตรมาสที่สอง เมษายนถึงมิถุนายนมีโอกาสได้รับเงินเร็วขึ้น และรองรับในการสแกนจ่ายผ่านระบบ Open Loop ของทางธนาคาร และก็ Non Bank ด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ